ตาเองเป็นหญิงสาวที่กำลังมองหาหอพัก และวันนี้เธอก็ได้พบกับใครบางคนเออแม่หนูที่นัดไว้ใช่ไหมมาดูห้องใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วค่ะ พอดีมีห้องว่างไหมจะบอกว่าหอข้างๆน่ะมันเต็มแล้ว แต่ว่ามันมีบ้านเช่าอยู่นะ เอ๊ะ บ้านเช่าเหรอคะ หนูจะสู้ราคาได้ไหมว่าถ้าป้าลดให้นะ หนูพร้อมจะสู้ก็ได้นะเอาเป็นว่าตามฉันมาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะพาไป ฉันจะได้อยู่บ้านเช่าเหรอเนี่ย ในที่สุดเธอเองก็ได้บ้าน แต่ว่าบ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านร้างที่ยังดูดีอยู่ตลอดเวลาโอ้มันก็ประมาณนี้แหละแม่หนู โอเคหรือเปล่า บ้านหลังนี้ยังดูดีอยู่เลยใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเจ้าของเก่านั่นน่ะ ตายไปนานแล้วอุ้ยแต่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ป้านี่เป็นคนดูแลที่นี่หายห่วงได้เลยโอ้ยจริงๆเหรอคะป้า เอาละเข้าอยู่ได้เลยนะ ป้าหมดห่วงแล้ว เอ๊ะ หมดห่วงคืออะไร ห้องนี้มันก็เหมาะสมกับฉันอยู่นะ เหมือนฉันเคยมาที่นี่เลยเฮ้ยแต่ยังไงก็ช่างเถอะ ฉันได้ห้องราคาถูกด้วย ดีใจชะมัดเลยอะและนิต้าเองก็พอใจมากๆ โอ้มีห้องครัวให้ด้วย เฮ้ย ตกใจหมดเลยน่าจะเป็นรูปปั้นเลยเนาะ คงไม่มีอะไรหรอกแล้วป้าคนนั้นเอามาวางไว้ทำไมตรงนี้เนี่ยแหมฉันแกล้งตกใจไปงั้นแหละ ไปอาบน้ำดีกว่า แต่ว่าทางเข้าห้องน้ำไป เอ๊ะ เมื่อกี้ไม่ไม่จริงใช่ไหม ฉันเห็นมันขยับได้นะคิดมากไปแล้วมั้งเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า ของที่นี่ยังดูดีใหม่อยู่เลยนะ ดูห้องน้ำก่อนแล้วกันว่ามันจะสะอาดแค่ไหนในส้วมกดไม่ลงเหรอเนี่ยในเย็นวันนั้นเธอก็ออกมาข้างนอกวิผ่านร้านทำผมพอดีเลย สวัสดีค่ะลูกค้าต้องการทำผมอะไรหรอคะเอ๊ะลูกค้าหน้าใหม่ชะมัดเลยอะไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการสระผมหรือว่าทำอะไรดีคะอ๋ออยากเปลี่ยนสีผมน่ะไม่ชอบสีผมสีนี้เลยที่นี่ถูกจะตายมาเลยค่ะเดี๋ยวจะทำให้นะ เอ๊ะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย จะถามดีไหมนะว่ามาแต่ไหนเอองั้นลูกค้าก็ตัดผมอีกสักนิดแล้วกันเนาะนี่เนี่ยนี่แน่ว่าแต่คุณพักอยู่แถวไหนหรอคะอ๋อบ้านหลังใหม่นะคะเอ๊ะบ้านบ้านบ้านหลังนั้นน่ะเหรอคุณไม่รู้หรอคะว่ามันมีเออเออมีอะไรหรอคะเน่ตายเหอะไม่พูดดีกว่า ฉันพูดได้แค่ว่านะใครไปอยู่ที่นั่นน่ะอยู่ไม่ได้สักคนเลยไม่รู้ว่าทำไมนะอาจจะเป็นเพราะว่าส้วมมันตันนะคะเอออะไรกันเอางั้นก็ช่างเถอะเดี๋ยวคุณก็คงย้ายออกไปเองเลยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันทำผมสีนี้ให้แล้วกันนะไม่เอาค่ะขอสีแดงค่ะเอาไม่ชอบสีนี้หรอคะก็เห็นว่าบ้านหลังนั้นนะเขาไม่ชอบผมสีแดงเท่าไหร่นะเขานี่คือใครอ่ะปะปะปะเปล่าจ้าว่าช่างทำผมเองก็มีความลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้แล้วค่ะขนมค่ะลูกค้าขอบคุณมากเลยนะคะมาใช้บริการใหม่นะ
นางสยองชะมัดเลยใหญ่นั่นไม่รู้หรือไงเนี่ยบ้านหลังนั้นน่ะมันมีวิญญาณติดอยู่เฮ้ย
แหมยายช่างทำผมเนี่ยเป็นอะไรนักหนาไหมนะทำผมก็ไม่เห็นจะสวยเลยก็ไหนอร่อยไหมอันเนี้ยลองชิมดูสิอืมอร่อยอร่อยมากเลยควรไปเปิดร้านขนมดีกว่านะเนี่ยยังไงซะฉันก็จะเอากลับบ้านด้วยดีกว่าระหว่างทางที่เธอจะกลับบ้านนั้นนิตาเองก็เหลือไปเห็นใครบางคน อะไรเด็กสาวคนนี้จ้องมองฉันทำไมเนี่ยแต่ว่าหน้าตาน่าสงสารจังเลยรอยกรีดอะไรนั่นน่ะ ร้องไห้ทำไม
โอ้ยฉันไม่ยุ่งด้วยดีกว่า
และเมื่อเธอกลับมาถึงที่บ้าน
เอ๊ะยายเด็กคนนั้นทำไมผมสีเหมือนฉันเลยอะ
อ้าวชื่นใจชะมัดเอ้าทำไมอยู่ดีๆทีวีมันเปิดเองได้ล่ะหรือว่ามีคนเสียบไฟไว้งั้นเหรอแต่ฉันมาที่นี่เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้นเรื่อยๆเลยนะเจ้าหุ่นตัวนี้มันอัตโนมัติหรือไงเอ๊ะอ๋ออ๋อ <laughs> ฉันก็นึกว่าเป็นผีไหนได้มันมีปุ่มกดต่างหากบ้าบอไปอาบน้ำดีกว่าในวันแรกของการอยู่ที่บ้านหลังนี้นั้นเธอดูมีความสุขและก็สนุกมากๆ
ลาลาลา ไปอาบน้ำดีกว่าค่ำนานแล้วนะเนี่ย
อยู่จนดึกเลยนะบ้านหลังนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยชอบมากๆเลยอะแต่ยังไงซะฉันก็คิดว่าคุณป้าคนนั้นก็เช่าให้ฉันถูกมากๆเลยที่นี่มันก็ดี และเธอเองก็ผลอยหลับอยู่ในห้องน้ำอยู่ดีๆไฟก็ดับลงทำให้มองเห็นใครบางคนเลือนลางเหมือนว่าจะเป็นผีเด็กสาวในชุดแดงนั้นโผล่ออกมา พี่จ๋า
เอ๊ะ อะไรกันน่ะเมื่อกี้ฉันได้ยินว่าพี่จ๋า
ฮะเหมือนเสียงเด็กผู้หญิงเลยเกิดอะไรขึ้นนะรีบแปรงฟันแล้วก็รีบไปนอนดีกว่าเราเผลอหลับไปตอนไหนวะเนี่ยไม่ได้การละมีที่มาร์กหน้าด้วยขอมาร์กหน้านอนแล้วกันตั้งแต่ฉันย้อมผมมามีเรื่องอะไรแปลกกว่าเดิมอีกพี่จ๋าเอ๊ะ
นั่นนี่นี่นี่เป็นใครเนี่ย
ฉันไม่ได้หรอ
ใครจะไปจำได้เลยแล้วเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ยออกไปเลยนะ
อย่าบอกนะว่าเป็น <laughs> พี่จำฉันไม่ได้จริงๆด้วย
ใครจะไปอยู่ละทีนี้นะ
ไปไหนซะแล้วล่ะฉันเจอพี่แล้วนะเหมือนว่านิต้ากลัวมากๆจึงรีบมาหาเพื่อน
อย่ายูกิฉันโดนผีหลอกฮะผีหลอกเหรอผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายล่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยจะผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายก็ตามนะมันเป็นผมสีแดงๆน่ากลัวมากๆบ้านใหม่ที่เธอซื้อน่ะเหรอ
เออก็ใช่นะสิเช่าโว้ย ผีหลอก
ไม่เป็นไรนะอยู่กับฉันก่อนก็ได้ค่ำคืนนี้เธอจึงหนีมานอนอยู่กับเพื่อนของเธอ
ฉันว่านะมันขึ้นกับอาถรรพ์ทำผมสีแดงนี่แหละเธอต้องย้อมผมกลับแล้วแหละมันจะได้จำไม่ได้
แกแน่ใจเหรอว่าผีตัวนั้นจะจำฉันไม่ได้น่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าฉันไปย้อมผมสีแดงเหมือนมันนะน่ากลัวชะมัดเลยขนลุกด้วย
มานี่นี่นี่แต่ฉันย้อมให้เอ้านี่เสร็จแล้ว
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะโยเกะไปนอนกันเถอะ
เออ
แต่แล้วดูเหมือนว่าผีตัวนี้ก็ยังตามมาอยู่
พี่จ๋า พี่จ๋า เอ๊ะ ตื่นได้แล้ว
มาอีกแล้วแล้วเธอจะตามฉันมาทำไมเนี่ยยาโยเกะก็ไม่ตื่นโอ๊ยจะไปทางไหนละทีนี้นะ
พี่จ๋า
อย่าตามฉันมาสิ
กลัวฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เอ๊ะจำกันไม่ได้หรอกเหรอเนี่ยแต่ทำไมฉันจำกลิ่นวิญญาณพี่ได้นะ
เธอพูดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
คือปล่อยฉันไปเถอะนะฉันไม่รู้จักเธอ
พี่ไม่รู้จริงๆหรอกว่าฉันเป็นใครนะฟังฉันก่อนนะท้ายที่สุดแล้วนิต้าเองก็ยอมนั่งฟังเธอ
พี่ไปที่สวนกับฉันนะ
ฉันมีอะไรจะเล่าให้พี่ฟังเยอะเลย
เอาวะ
ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยมีเรื่องอะไรคาใจกับฉันหรือเปล่านะยังไงฉันก็ต้องยอมรับฟังเธอแหละ
พี่คิดถึงมากๆเลยนะกว่าจะเจอพี่
จะพูดบ้าอะไรเนี่ยฉันไม่รู้จักเธอจะมาคิดถึงฉันได้ไง
พี่เป็นคนรักคนเก่าในชาติก่อนน่ะเอ๊ะเอ๊ะฉันเนี่ยนะ
ฉันตอมใจตายนานแล้วนะ
ฉันจะ พาพี่ไปดูที่ตรงฉันตายนะ
ฮ่าฮะเฮ้ย
ฉันไม่เอาวิญญาณพี่ไปด้วยหรอก ไม่ต้องกลัวนะว่าฉันจะทำอันตรายพี่เหรอ โอเค
ดูเหมือนว่าวิญญาณของหญิงสาวผมสีแดงนั้นเผยให้เห็นสถานที่ที่เธอนั้นตาย
ตรงนี้แหละจ้ะพี่ไปดูกันน่ะตายเพราะว่าเฝ้ารอคนรักไงล่ะแล้วคนที่ฉันรักตอนนี้ก็มาอยู่ตรงหน้าแล้ว
เอ๊ะ ฉันสัมผัสได้แล้ว
แต่ว่าฉันไม่เห็นจำอะไรได้เลยนะ ฉันจะเล่าให้ฟังนะพี่ ก่อนที่ฉันจะตายนะเออเล่ามาเถอะ
ผีหญิงสาวค่อยๆเล่าเรื่องบางอย่างให้กับเธอฟังย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนนั้น ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าสุชาติก็ได้มาพบเธอเข้าในป่า
เฮ้ยคุณโอเคหรือเปล่าเลยเดี๋ยวผมลงไปช่วยครับ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ชายหนุ่มคนนั้นได้กระโดดลงไปช่วยเธอ
คุณครับใจเย็นๆนะครับ คุณครับ
เอ้ยเกือบตาย
โอ้คุณเป็นไงบ้างนะโอเคขึ้นแล้วใช่ไหม คุณปลอดภัยแล้วนะครับ
เธอเองก็ประทับใจผู้ชายคนนี้มากๆ ทำให้ทั้งสองนั้นสานความสัมพันธ์กัน จนกระทั่งทั้งสองคนได้อยู่กินด้วยกันที่บ้านหลังนี้
อ๋อ มีความสุขจังคอ
และในวันหนึ่งนั้น สุชาติเองก็ได้ตื่นขึ้นมา เฮ้ได้ยินข่าวว่ากำลังมีคนตัดต้นไม้ในป่า
เอ๊ะหัวหน้าโทรมาทำไมเนี่ยฮัลโหลครับหัวหน้า มีคนตัดต้นไม้เหรอ เดี๋ยวผมรีบออกไปเลยนะครับภรรยาของฉันนอนอยู่งั้นเหรอ ไม่ได้แล้วแหละ พี่ไม่อยากรบกวน เดี๋ยวพี่กลับมานะ
ตั้งแต่ที่เขาออกไปตอนนั้นเขาเองก็ไม่เคยกลับเข้ามาอีกเลย เพราะว่าเขานั้น
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย คิดจะมาตัดต้นไม้งั้นเหรอ เฮ้ย แล้วนี่แกเป็นใครวะนั่นน่ะฮะ ฉันมีหน้าที่ปกป้องป่าไม้แห่งนี้ แล้วไงวะ ฉันเองก็มีหน้าที่ตัดต้นไม้ไปขาย
นี่แน่
ไม่นะ เมียฉันยังนอนอยู่บ้านคนเดียว ไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย
สภาพศพของเขาตอนนี้ไม่ค่อยน่าดู เพราะว่าที่มันลักลอบตัดต้นไม้นั้น ฟันคอเขาจนขาดกระจุย
เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อแบบนี้นี่เองสินะ แล้วฉันมันเกี่ยวอะไรด้วยกับเธอเนี่ยทำไมเธอต้องมาโผล่มาให้ฉันเห็นทุกทีเลย
นี่พี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าพี่น่ะคือสุชาติคนในสมัยก่อนไงล่ะ
จะบอกว่าฉันเป็นสามีในอดีตของเธอนั้นเหรอ
พี่คะ ฉันรู้ว่าพี่จำฉันไม่ได้หรอก แต่ฉันดีใจที่ชาตินี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว
เออแต่เธอเป็นผีนะ ไม่เอาด้วยหรอก แล้วฉันเองก็มีแฟนแล้วด้วย
ที่รัก
นั่นไงมานั่นแล้ว พี่มีแฟนแล้วเหรอ ฉันจะได้ตายอย่างสงบสุขสักทีงั้นฉันก็ขอให้เธอโชคดีนะ
อ๋อ
ที่รักมาทางนี้ และเมื่อวิญญาณผีสาวเจอแฟนหนุ่มของเธอ
เอ๊ะพี่คะ ชาติก่อนเขาฆ่าพี่นะ
ทำไมกัน
ทำไมชาตินี้ถึงมารักกับพี่ได้ล่ะ
เอ๊ะที่รักเขาเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยเขาเป็นผี ฉันไม่ยอมให้แกมาอยู่ใกล้สามีฉันหรอก
ยังไม่พูดทันขาดคำ ผีหญิงสาวตนนี้ก็ได้แปลงร่างแปลงกายเป็นยักษ์ใจมาร
แกจะต้องชดใช้ให้สามีของฉัน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเธอคิดจะทำอะไรเนี่ย ท้ายแล้วดูเหมือนว่าวิญญาณยังโกรธแค้นอยู่จึงทำให้ผีหญิงสาวตนนี้เข้าไปสิงร่างเขาและกระโดดลงน้ำตายไปในที่สุด
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
และดูเหมือนว่านิต้าเองจะเสียใจมากๆ ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที ทุกๆอย่างมันเป็นเรื่องของอดีต ฉันจะไม่ไปยุ่งกับมัน ต่อให้เคยเป็นสามีหรือใครก็ตามพรากคนที่รักของฉันไปชาติหน้าถ้าฉันได้เจอแกแล้วล่ะก็อย่าหวังว่าจะได้เป็นคนรักกันอีกเลย
จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ บ๊ายบาย